สวัสดีครับ เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ ผู้ช่วย ผู้อำนวยการ และก็คณะครูทุกท่านนะครับ กระผมนะครับว่าที่ร้อยตรีรักยมบุญยืนนะครับ ตำแหน่งนะครับ ครูวิทยาฐานะชำนาญการนะครับครูชำนาญการนะครับกลุ่มสาระ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นะครับ ก็ รับผิดชอบนะครับสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีม.3 นะครับทั้ง4ห้องนะครับ วิชาฟิสิกส์ของม.4/2 นะครับ พื้นฐานฟิสิกส์ของม.2/4 นะครับ แล้วก็ดาราศาสตร์เบื้องต้นนะครับม.3/4 นะครับ ซึ่ง ในสภาวะสถานการณ์นะครับ การแพร่ระบาดของ โรค เรียกสั้นๆนะครับโควิด -19 นะครับโควิด -19 นี่เองนะครับ ก็มี ทำให้เกิด การเรียนการสอนที่ ติดติดขัดๆนะครับเปิดบ้าง ปิดบ้างนะครับแต่ว่าในห่วงที่ทำการหยุดนะครับ ผมก็ได้ จัดการเรียนการสอนนะครับในรูปแบบ สอนออนไลน์ นะครับในห่วงแรกนะครับห่วงแรก ทำการสอนแบบออนไลน์นะครับ แล้วก็ต่อมาก็เปลี่ยนเป็น แบบ on demand นะครับ ผมจัดอยู่2รูปแบบ นะครับ ซึ่งมาดูรูปแบบแรกนะครับ รูปแบบแรก เจอปัญหา นะครับเจอปัญหาและอุปสรรค นะครับ ก็คือนักเรียนนะครับเข้าเรียนไม่ถึง50%คือไม่ถึงครึ่งหนึ่ง นะครับ อ้างเหตุผลต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มี นะ บางคนก็พอถึงชั่วโมงเรียนก็บอกติดเรียนอีกวิชาหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ตาราง เด็กไม่มีหรือมันยังไงนะครับแต่ว่า ก็ไม่ว่ากันนะครับ แนวทางแก้ปัญหานะครับเมื่อเจออุปสรรคนะครับก็ผมก็ สอนนะครับมี4คนก็สอน4คนนะครับมี3คนก็สอน3คนแต่ว่า ก็ได้อัดเป็นคลิปนะครับการสอนในชั่วโมงนั้นๆนะครับแล้วก็อัปโหลดลงที่กลุ่ม ซึ่งก็ได้สร้างเป็นกลุ่มเฟซกลุ่ม LINE เอาไว้นะครับแล้วก็ลงในช่อง YouTube นะครับ จากนั้นก็เอาลิงก์นั้นไปแปะให้นักเรียนเข้าไปชมเข้าไปศึกษาและสุดท้ายก็มาเปลี่ยนเป็นรูปแบบ การสอนแบบ on demand ออนไลน์ใช้ไม่ได้แล้วก็เลยเปลี่ยนเป็น on demand นะครับ นี่ก็คือร่องรอยที่จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ นะครับ ก็มีคนเข้าเรียนอยู่นะถ้าห้อง4ก็เข้าอยู่ครับแต่ห้องอื่นไม่ค่อยเข้านะครับ ก็แปะให้เขาไปศึกษา นะครับ การสอบนะครับการสอบก็เป็นการสอบแบบออนไลน์ นะครับ ทุกรายวิชาเลยนะครับในห้องนั้นไม่ว่าจะเป็นการสอบ กลางภาคปลายภาคหรือว่าสอบ เก็บคะแนนของแต่ละหน่วย นะครับใช้วิธีการสอนแบบการสอบแบบ ออนไลน์นะครับ จับเวลานะครับมีการจับเวลา นะนักเรียนก็เข้าไปสอบ ถ้าสอบไม่ผ่านก็สอบแก้เลยนะครับผมให้สอบแก้ให้ผ่านเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็เปลี่ยนเป็นการสอนแบบ on demand ก็คือส่งลิงก์เนื้อหาวิดีโอเนี่ยลงไปในกลุ่มให้เขาศึกษาค้นคว้า นะครับด้วยตัวเอง นะครับช่วยเหลือตัวเองไปเลยนะครับถ้าติดปัญหา ก็แชทมาถามแชทคุยกันนะครับผมก็ติดตามในกลุ่ม นะครับก็ให้สรุปเป็นองค์ความรู้นะครับแล้วก็ตอบคำถาม นะครับ ตอบคำถามท้ายเนื้อหาที่ให้ศึกษา ก็ยังมีปัญหาและอุปสรรคเหมือนเดิมนะครับ ก็คือนักเรียนบางส่วนเนี่ย ไม่เข้าไปศึกษาเลยครับ ก็คือ ต่อให้ลงยังไงก็ไม่เข้าครับ ผมไม่อยากเข้าก็เป็นในลักษณะนั้นนะครับ นักเรียนบางส่วนก็ไม่ทำงานส่งนะครับไม่สนใจลิงก์ที่ครูลงให้เลย นะครับ การแก้ปัญหาก็คือทวงครับทักทวงเลยครับถาม ตื่นเช้ามาทักแชทถามก่อนเลยลงในกลุ่ม เข้าศึกษาหรือยัง สรุปงานหรือยัง คำถามท้ายบททำหรือยัง กระตุ้นคนเดียวไม่พอครับให้คุณครูที่ปรึกษาช่วยกระตุ้นด้วย นะครับนั่นก็คือแนวทางในการจัดการเรียนการสอนของกับผมนะครับในห้วง ปีการศึกษา 2564 นะครับภาคเรียนที่2นี่นะครับสรุปเลยครับสรุปให้เห็นเลยครับสั้นๆแค่นี้ นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการประเมินนะครับที่รับชมรับฟังนะครับถ้ามีคำถามก็ซักถาม หลังจบคลิปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ